อีละลืมอะไรวะ ลืมเลยวะเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อใช่ อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านอยู่กันในเกม The Baby in Yellow นั่นเองซึ่งวันนี้ก็ กลับมากันอีกเช่นเคยและที่นี้จะเป็นบทสุดท้ายและเป็นตอนจบ จิตใจเลยหรือเปล่า ก็ ไปดูลุยกันเลยดีกว่า กับมีชื่อว่าโลชนกันเพื่อจะพูดซ้ำรอบนะ โลชนกัน การมาถึงของพวกเขา นั้นไม่อาจหลีกเลี่ยง ฉันต้องเริ่มเตรียมตัวจากคุณหมอ ไปดูกันเลย โอ้ โอ้ย เอาล่ะเธอก็หามา โอ้ โลวันหายนะขั้นใหญ่โลโชกัน อ่าเยี่ยมเลยแล้วก็อุ๊ย โหตายแล้วเอาละ เรามาถึงไหนนะอ้าวใช่แล้วจ่ายเนี่ยไอ คือมันยิงปืนใหญ่ไอ้นี่ไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ไอ้นี่ไอ้เด็กนั่นก็กลับมาแล้วก็พยายามจะปี มาฆ่าเราอะและไอ้หุ่นยนต์น้องนิวก็ช่วยเด็ก ช่วยทันพอดีละ ปิดซะด้วย เฮ้ยมันไม่รู้เอ้ยมันเอียงวะรู้สึกเอียงเปล่าวะปกติตรงๆใช่ไหม อืม ไม่มีใช่ไหม ครับเอาเอาฝั่งโลกมันเลยแล้วกันขี้เกียจ อ่ามาเลย ค้นพบสูตรยาสุดท้ายอ่านี่เป็นน่าจะเป็นบทสุดท้ายแหละ และยาสุดท้ายจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวไม่นะน้องนิ้วไปไปน้องนิ้ว เอ้ยอย่าทำอะไรน้อง โอ้ยเกือบไปแล้ว อะไร อ่า <laughs> โคตรน่ารักเลย แค่เห็นแล้วก็อุ่นใจอุ่นใจกับสบายสบาย อ่ะก็ <laughs> รดน้ำต้นไม้เหมือนเดิมเนาะ ก็ หวังว่าจะอยู่กันกับพวกเรานะใช่ไหมน้องใช่ไหมอยู่กับพวกเราและตอนจบต้องจบตรงนี้ต้องจบตรงนี้และจะไม่มีอะไรที่เราจะหยุดพวกเราได้ใช่ไหมน้องนิ้วใช่ไหม ใส่สูตรยาสุดท้าย ขออนุญาตลองอะไรสักอย่างที่ผมไม่เคยลองเลยกันแล้วกัน เอาแดงกับ แดงกับอะไรดี ชมพูอ่าใช่ผมจะลองก่อนที่จะ เพราะว่าผมจะไม่ได้เล่นอันนี้อีกเพราะว่าน่าจะเป็นบทสุดท้ายจริงๆแล้วล่ะ ขออนุญาตเลย สีชมพูแล้วกันไหนดูดิอะไรเอ่ย ได้ยัง ใส่อะไรเอ่ยสีอะไรเนี่ย นี่อะไร สีส้มเหรอ อ๋อสีส้ม โอเค ไหนดูดี มันจะเป็นไง ฉันว่าไอ้ตุ๊กตาหมอนี่มันแปลกๆผมรู้สึกค้างคาใจกับ ไอ้ตัวนี้มานานละ นี่อะไร ระเบิดเนี่ยเวียนหัวคืออะไรวะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้มึนหัวโอ้ โอ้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 ยมึนหัวอ้าโอ้น้องเขามึนหัวด้วย มีมี เออมึนหัวเออตาลายเลย โอเคน้องนั่งอยู่ตรงนี้แล้วกัน โอเค ไม่ใช่ดิผมไม่ให้นั่ง ผมไม่ให้นั่งเลย นู่นไปอยู่ไกลๆนู่น โอเคเราก็ต้องการส่วนผสมเหมือนเดิมอยู่ดีเนาะเอาเป็นอะไรดีสีชมพูกับสีเขียว อืม อ่าฮะเดี๋ยวเอาสีชมพูกับ สีเขียวได้ไหมอ่าโอเคสีเขียว โอเค อันนี้อะไรแล้วเนี่ยทีเนี้ยอันนี้อะไรเนี่ย แม้แต่ว่าหันไปทางไหนมันก็มองอยู่ตลอด ถ้าจะจะมองก็มองตรงนี้นะ ขอละ อย่างเดียวอย่ามีปัญหาเลย อ่าโอเคสีน้ำเงินใช่ไหมนี่อะไร อ่าน้ำยาหดตัว ย่อตัวสินะโอเคไหนดูสิ <laughs> อ่าน่ารักเนี่ยน้องตัวจิ๋ว ผมลืมแล้วสีอะไรวะผมลืมขาสีอะไร อ๋อเออสี เออสีชมพูกับสีน้ำเงินต่างหาก เออ เออใช่ อ่านี่ไงว่าแล้วเชียวสีเหลืองจริงด้วย โอเค โอ้ ว้าว ไอ้นี่ก็จ้องมองจังเลยเอาถ้าเถอะฉันไม่อยากจะยุ่งละ อืม อ่านี่ไง What is that นี่มัน นี่มันยายาเด็ดทารกเขาสีเหลืองนี่หว่าแล้วมันเป็นสีเหลืองเด็ดปีศาจซิด้วยดิ นิ้วอยู่ข้างๆฉันก่อน เราอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง ผมไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะเอานะหนึ่งสองสาม โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้น เอ้าจิบหาย จิบหายแล้ว เฮ้ยน้อง แย่แล้ว ดูเหมือนว่าไอ้ตัวนี้นะแต่ว่าไฟไหม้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 หาเนี่ยมันดับไฟ หาเนี่ยมันดับไฟก่อนหาอะไรดับไฟ ดับไฟก่อนนั่นมัน เออ ตุ๊กตานี่เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วทำไงดีอะเฮ้ยทำไงดีเอาจุดนมไหมเอาจุดนม มันยังไม่ใช่ได้ยังไม่ใช่ตอนนี้เหรอ ตายแล้วทำไงดีทำไงดีเดี๋ยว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  เอ่ออ่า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 อะไรอะอะไรอะ อือนี่ล่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ใช่ใช่ต้นไม้เออเป็นไฟนี่ไงอืม แกไปอยู่ไปเลย โอ้ตายแล้ว ว่าเดี๋ยวมันต้องเกิดขึ้นเอาล่ะ ฉันจะพาออก เอาล่ะ อยู่ให้ห่างจาก ผมไม่รู้ว่าไอ้นี่มันจะ มาตามล่าฆ่าเราแน่เลย ผมไม่รู้ว่ามันจะโดนหรือเปล่า โอเคผมเปิดไฟแล้วน้องขอบคุณมากเลยน้อง นิ้วน้องนิ้วกำลังกลัวตาย นิ้ว มากับเราก่อนไปไหนแล้วนิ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 ้ว น้องนิ้วไปกับพี่ไปกับพี่ เออโอ้ยน้องกลัวครับ เออน้องกลัวใช่ไหมงั้น ก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉันไปดูเอง ว่ามันเสียแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยวนี่มันห้องน้องนี่หว่าทำไมมันอยู่นี่อ่ะ นี่เรามันอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ god อ๋อพระเจ้าเออโอ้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  ตาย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  ต้องต้องเอาจุดนมอีกรอบจุดนมปีศาจ เอาละแกเอาละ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  ว้า เป็นเดิม ตามเคย อืม โอ้เปิดแล้ว โอเค ที่แท้ประตูอยู่ตรงนี้เอง โอ้มันใช่ภาพหลอนมุนตาเหรอ อยู่ใช่ไหมโอเค โอเคแล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย ว้าว เพิ่งเคยเห็นมาครั้งแรกเลยแล้วนี่มันอะไรเนี่ย ไอ้นี่มันจะเป็นแกนแน่เลย ต้องหยุดวงเวทอืม นี่อะไรอ่ะ อันนี้อะไร ระวังตกระวังประตู ห้ามเปิด อย่าเปิดนะห้ามเปิด ประตูอะไรวะ นี่อะไรอ่ะประตูนี้อะไรมันน่าสงสัยมากเลยนี่อะไร อืมประตูปริศนานี่มันน่าสนใจสุดจริง เอาไปว่าเราต้องจัดการไอ้วงแม่ ไอ้แบบนี้ก่อนทำไงวะอืมอ๋อต้องอยู่ไอ้นี่มันต้อง ว่าปิดยังวะนี่เหรอ นี่เหรอ อ่าเอาไหนวะ เนี่ย อ๋อ เอ้า มั่วได้เก่งจริงเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวหยุดแล้ว เฮ้ยไม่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 อย่าอย่า อย่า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  อ่า สิบหาแล้ว เก็บกูแขน ตายแล้ว เฮ้ย เอา เอาไหมน้อง หน่อยเอาอีกแล้วนะเอาเคนนั้นตกไปว้า เอาอีกตัว จีซับสไครต์นี่ ทำไงอ่ะ ประตูประตูโอ้ใช่ใช่ใช่ เอานี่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 อืมปิด เอา โอเคโอเคทำไงต่อทำไง ฮะ หนีไปกันข้างบนโอเคขึ้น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  เฮ้ย ต้องมาต้องมา จีซับสไครต์ โอ้ย โอเค เดี๋ยวไปกันเถอะเร็ว ไปเถอะเร็วไปไปด้วยกันไปด้วยกันเร็ว โอเค โอเคต้องลงละ มันจะไม่ตามมาใช่ไหมโอเค ต้องจบตรงนี้แหละมันต้องจบโอ้โห ปิดกั้นทางด้วย ว้าอีกแล้วเหรอ ไม่กลัวอะไรอีกอาทิตย์แล้วเรากลัวแล้ว ทีนี้เราจะต้องหยุดต้องจบตรงนี้ให้ได้ ปิดประตูโหมันปิดด้วย เอ้ย อ้าวไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยที่จะหยิบแสดงว่าต้องมีลูกแกน ต้องใส่ลูกแกนปิดไว้ก่อนโอเคอันนี้ ไหนวะอันนี้กี้อ่านี่ไง โอเค นิว เร็วมาเร็วเดี๋ยว โอเค เอาละได้แล้วนี่ เอ้ยปิดปิดปิดนี่ เรียบร้อยเรียบร้อย อีแล้วเหรอ โอเคโอเคโอเคไปไปอุ้ยแต่มันหนักอ่ะเอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่สองแม่เร็ว โอเคไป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 เร็ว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  เอา อีกเลย เร็ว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  เร็วเข้าเลยครับ <laughs> โอ้ลุ้นแทนนะฮะโอ้ แม่เป็นฉาก เป็นฉากที่ดีว่ะเป็นฉากที่แอคชั่นแบบว่ากลิ้งปิดกำลังจะปิดประตูโอ้เท่ อ้าวทำไมเนี่ย หนีหมดแล้วแล้วอ่าแบตเตอรี่มันหมดแล้ว โอเค อ่า ขอบใจที่ร่วมทางมาแล้วหยิบมาให้ฉันนะ ทีนี้ฉันจะรับแปะไว้เอง โอเค เดี๋ยว จบแล้วใช่ไหม โอเค ไม่มาแล้วเนาะ โอเค เฮ้ย เฮ้ยมันมาอีกแล้ว นิว นิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไงอ่ะ อ๋อ โอเค นิว เฮ้ยนิว เร็ว โอเคเฮ้ยจะต้องรีบสายต้องรีบสายโอ เคเรียบร้อย ได้แล้ว ให้ต่อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย นิวรีบออกมา นิว ไม่ สำเร็จ ไม่ ไม่ นิว ไม่ อ่ะ ไปเรียบร้อยเอาละน้อง เป็นไงบ้างน้อง ดีขึ้นเยอะเลย อ้าว เรียบร้อย นิ้วอยู่ข้างๆฉันก่อน นิ้วไปกันเถอะเร็ว ไปเถอะเร็ว หนีหมดแล้วแล้วอ่าแบตเตอรี่มันหมดแล้ว โอเค อ่า ขอบใจที่ ร่วมทางมา แล้วหยิบมาให้ฉันนะ ทีนี้ฉันฉันจะรับแปะไว้เอง เฮ้ย เดี๋ยว นิว ขอบคุณที่สำหรับที่ผ่านมานะนิว นายช่วยรับฉันไว้หมดเลย นายช่วยฉันนายก็ช่วยชีวิตฉันเหมือนกัน ขอบคุณนะ นิว อะไรอะ แล้วทำไงนี่เหรอ ไง หึ อะไรอะ What? What the heck? What is that, bro? อ่า มันคืออะไรเนี่ยทำไมลูกแกมันเปิดออก ว่าแต่ว่านี่อะไร ควานอยากรู้ ควานอยากรู้ อ้าว มันคืออะไร อืม ฉันว่าไอ้นี่น่าจะเป็น เป็นตอนจบที่ดีแน่นอน ใช่ไหม นิ้ว ฉันไม่รู้ว่าไอ้นี่มันลูกแกอะไร ถึงแม้ว่าเธอจะบอกไม่ได้ แต่ฉันจะทำเพื่อให้ถูก ให้มัน ถูกต้องที่สุด และทำให้ดีที่สุด ฉันหวังว่า เธอจะ ไปสุคตินะเพื่อน เพื่อนรัก เอาละ มาจบเรื่องนี้กันเถอะ ติดแกน คืออะไรวะ อ๋อ What มันจบแล้วใช่ไหม เว้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันแปลกๆนะ ฮะ ฮะ เดี๋ยว เอาจริงนี่ ยังไม่มายังก็มาอีกเหรอ อีกล้านตัวอ๋อ จิ๊บหายแล้ว จิ๊บหาย จิ๊บหาย ไม่ แกพาเขามาที่นี่ทำไม แกทำอะไรลงไป ไม่รู้ ไม่รู้ ผมไม่รู้ จบแบบงงๆอ่ะ เอ้า ขอบคุณ ขอบคุณที่เล่นเกม นี่ไม่ใช่จุดจบ บทใหม่ๆ ความลับ และชุดแต่งกาย และอีกมากมาย อ๋อ <laughs> จบ ending เห็นดัก อ่า จะบอกว่าจะจบดีๆไหม บอกว่าไม่จบเลยเลยกัน ก็ ดูเหมือนจะจบลงแน่ดูแบบว่าเราเสียนิ้วไปซะแล้ว อ้าเจ็บปวด รวดร้าว <sighs> ก็จบไปแล้วกับเกม The Baby in Yellow ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ ผมจะไม่พลาดกับเกมนี้ เกมไหนแน่นอน เพราะว่าผมเป็นคนติดตามกับเกมนี้ ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย แต่ผมว่าผมอาจจะหาเกมนี้กับคลิปนี้ไปนานนะผมจะไปทำเกมก่อนแล้วกัน บาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย